โอ้เปียกเลยมา
เลิก เลิกแก
ไม่ตัวตัว
ตื้นกับ
ปลากดตัว ท่านตัว มันไปอ่ะ ตอนนี้ของก็ยัง
นี่ต้องเอาปกติสปินตียังไป นั่นนักกันนี่จะรอดเลย สายย้อนสปินบ้ามนี่นักแก บ้ามนี่นอกนัก ฮะตอนนั้นตอนแหละได้กู หน้าตอนนะ มันเป็นยังไงเป็นมาหากัน
เป็นที่ดินหนังเนี่ย งูขา
ฮะ
งูขา เป็นที่ดิน บานมันประเด็นน้ำเกี่ยวกัน
ไอ้กดไอ้กด
น้ำมันไหล
กดอีกหนึ่งตัว มันมาถือหลายตัววะ
แม่ฮะ
ติดไว้เริ่มตอนนี้
แม่
นี่นะนักเลยทำไม
ออก
อะไรวะ โอ้ยปลากดมัน สองลาย ไว้ก่อน ปล่อยพูดหลาย เนี่ยมันหินเติบตึกให้มันนี่กำลัง โอ้ไม่สักหัวมันจะเลย
จกเอาจกเอา
ต่อเลยอันนี้นี่นู่น เลยหลังเนี่ย มันลบอยู่นี่ ตัวจริงเลย
ปลาออกข้างหลังล่ะเนี่ยอยู่หลังนี่ล่ะ
ย่ำใส่กามันยุบมันก็เอาตรงหน้ามัน
เอาเดี๋ยวเอาก็ได้ เดี๋ยวเอา ไปป้อน อยู่ข้างหลัง ไปไกล โอ้ ตอดแน่ดอก
หมุน ได้ก่อ ได้หลายก่อ ถ่ายวิดีโออีก
ถ่ายลง YouTube ไป
<laughs> ปลาตัวใหญ่กันเนาะโส
โอ้ย ปลากดปลากด กดหน่อย นี่ครับผมรอมาดู ลืมตอดขอบเข้าในมาฝาตรงนั้นเหรอฝามันก็อยู่ที่นี่กัน โอ้ย เรียนหนังสือทั้งวันเดียวนี่
ว้ากูว่าแล้วมันจะเล่นมือกู
อะไร
ปานี้
หัวบนนี่ กับ สี่ห้าตัวกับป๊อกแกงรุ่นนี้นะ รุ่นน้อยๆนี่นะ
กัดมอกกัดมอก
ยับอยู่ได้ต้องสอหางอย่างที่ปากมันปูมเนี่ย
ไม่
รุ่นนั้นก็ใหญ่แล้วเนาะ รุ่นนั้นก็ดีกะ
ไอ้ลุ้นนั่นก็ลุ้นนักอยู่
เออ
น้อยๆอย่างเงี้ย
นอนอยู่ไหน วัดมันจะได้คุยรัดหน้าสักได้
เอาละเอาลงอ่ะ เอาลง
โอ้ ตอนเด็กไก่มาจี
เอาลงได้ ลงได้
ตอนนี้แค่ไหน
ดู
บอกแล้ว
โอ้
ปล่อยไปดันมัน
โอ้
ตัวมันใหญ่ก้า
ไปถามจะได้เราจะพูดไง
มาโซ่ดอก
โซ่ได้จะได้จะละ
เจ้าหางโซ่ด ใส่เตียวได้หายนะ บอกไม่ใส่กระสังนะ
ว่าไงมาลัดที่มันได้จะรับจับที่หมามันจ้องมีได้ตั้งสอง
ประวัติหน้าคุณแน่
เหรอ
ตอดตั้งกี่อันนะ
ที่
ตอดขวบตั้งนานไหลนี่แล้วขวบหน้า
จับที่หมามันจ้องได้สองตัวอย่างกี้
ไม่รู้ไม่ใครขึ้นมา
โอ้นวมีดไหมพ่อมดู เอ้ยพวกนอกก้นสปริงเวย์เนาะ สปริงเวย์แล้วแห้งแล้วเนาะ กูเลิงนะ แต่กะ ดู
อย่างนี้เขาน่ะ
กับเนื้อมันได้อะเนี่ย
บินออกนะ
วิ่งได้ละนี่ ของตาไปเดี๋ยวไปดูโอ้
แน่แน่
มาแล้วเจ็บแล้ว
แน่
ตั้งใจเสียทั้งเนี้ยตั้งมาจ้องหมอใจนี่กล้ากล้าเงี้ยกู อุ้ย อุ้ย ก็แหละนะ
มากับหางโจ้เหรอ
จะมาได้แล้วเอง
อันเนาะ เอาใจใจนะ ได้รู้นั่นนะนั่นได้รู้นั่น
ตั้งมาจ้องหมอใจนะจะพูดแล้วกูทำใจเสียแล้วจ้า
อันเจ้าได้แล้วนะตัวนี้นี่
ปุ๊บ อ้าว ปวดอยู่ไหน
เกือบถึงแน่งละ เนี่ย เนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ย